สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ใน Digital Tamer Reborn นะครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนร่าง Digimon นะครับ ให้เป็นไปตามตัวที่เราต้องการนะครับ โดยหลักๆแล้วเนี่ยค่าที่มันค่อนข้างที่จะมีความสำคัญนะครับ ก็จะมีหลักๆอยู่มีเลเวลเนี่ยนะครับ มี HP มี SP Attack มี Attack มี Defense แล้วก็ค่า Win Loss นะครับ คือค่าชัยชนะ หลังจากนั้นเราก็มาดูที่ Overview นะครับ มาดูค่า Status อื่นๆนะครับ จะมี EXP อันนี้คือ EXP หลักของ Digimon นะครับ เมื่อจะทำให้เลเวลของ Digimon up นะครับ ส่วน EX อันนี้ก็จะเป็น EXP ของเผ่าแต่ละเผ่านะครับ ผมเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ของ Digimon นะครับ ก็จะมีมังกร มี Beast มีอะไรเนี่ยครับ มีโฮลี่เยอะแยะเลย ซึ่งมันจะกำหนดเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างตามนี้นะครับ ตาม EXP ตามค่าที่เราได้นะครับ ซึ่งวิธีการจะได้ค่าพวกนี้มานะครับ ก็มีอยู่ 2-3 วิธีหลักๆนะครับ ซึ่งวิธีที่เราจะใช้กันบ่อยๆ ก็คือการต่อสู้นะครับ เนี่ยครับ พอเข้าไปหน้าต่อสู้นะครับ เราจะเห็นว่าด้านบนเนี่ยครับ อย่างวีมอนเนี่ยก็เป็นเผ่าพันธุ์มังกรนะครับ พอเราสู้กับวีมอนชนะเนี่ยครับ ผมลองสู้ให้ดูนะครับ โอ้ยจะชนะไหมเนี่ย เอาดี จริงๆเราปล่อยมัน auto ก็ได้นะครับ แต่ถ้าเรากดอันเนี้ย มันก็จะโจมตีตามคำสั่ง ไม่ตาย โอเค จบนะครับ นี่เราจะเห็นว่าเราได้บิตคือจำนวนเงินนะครับ XP คือ EXP หลักที่จะทำให้ Digimon ของเรา Level Up นะครับ ส่วน Dragon XP เนี่ยก็คือ EXP คือค่าประสบการณ์ของเผ่าพันธุ์ Digimon นะครับ เราก็จะได้ค่าประสบการณ์ของเผ่าพันธุ์มังกรเพิ่มมา 18 นะครับ เราลองกลับไปดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่เราก็จะเห็นว่าเราได้มา 18 แล้ว โดยเงื่อนไขในการเปลี่ยนร่างเนี่ยนะครับ เราต้องดูจากเว็บนี้นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างตรง description นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าเราจะดูได้ยังไง สมมุติว่าผมเป็นแฮกมอนใช่ไหมครับ ผมอยากจะลองเปลี่ยนร่างเป็นเจสมอนคือร่างสุดท้ายดูนะครับ เราใส่ชื่อแฮกมอนเข้าไปนะครับ เราก็จะเห็นว่าแฮกมอนเนี่ยสามารถพัฒนาเป็น จีโอเกรมอนนะครับบาโอมอน บาโอแฮกมอนนะครับซูคามอน โกวีดรามอน เลดวีดรามอน โมโนโครมอนนะครับ แล้วก็เจสมอนโดยการ Warp Evolution นะครับ ซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวผมจะตัดไปเป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตรง Warp Evolution อย่าเพิ่งไปสนใจนะครับ เพราะว่าสำหรับคนที่เริ่มเล่นใหม่ๆเนี่ยน่าจะยังทำไม่ได้ เรามาดูหลักๆนี่เห็นไหมครับ เรามาดูอย่าง Geogremon นะครับ ผมต้องการชัยชนะทั้งหมด 30 ครั้ง แล้วก็ XP Dragon 100 XP นะครับ เรามาดูชัยชนะเนี่ยเมื่อกี้เราสู้กับ Veemon ไปใช่ไหมครับ เราก็ได้ชัยชนะมา 1 คือเราชนะ 1 ครั้งนะครับ แล้วก็ XP 18 สมมุติถ้าเราอยากให้มันเปลี่ยนเป็น Geogremon เนี่ยนะครับ เราก็ต้องชนะทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ แล้วก็ทำ XP ของ Dragon เนี่ยให้ครบ 100 นะครับ ก็คือสู้กับ Digimon เผ่าพันธุ์มังกร ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วต่อมาถ้าผมอยากให้มันกลายเป็น บาโอแฮกมอน เราต้องชนะทั้งหมด 30 ครั้งนะครับ อยากให้มันกลายเป็นซูคามอน ก็ต้องให้มันชนะทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ เอ้ย defeat นี่คือแพ้นะครับ ขอโทษที คือเราต้องให้มันแพ้ทั้งหมด 10 ครั้งนะครับ แล้วมันจะกลายเป็น ซูคามอนนะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมเรามาลองทำอะไรง่ายๆดู ผมอยากให้มันกลายเป็น โกวีดรามอนนะครับ เราต้องการ Holy 300 XP นะครับ วิธีก็ง่ายๆนะครับ ผมลืมบอกไปวิธีการเพิ่ม EXP อีกวิธีหนึ่งเนี่ยนะครับ EXP ของเผ่าพันธุ์เนี่ย นอกจากการไปต่อสู้กับตัว Digimon ในนี้แล้วเนี่ยนะครับ ยังมีวิธีหนึ่งคือการใช้เหรียญ นี่ เหรียญพวกนี้นะครับ นี่ อย่างอันนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะเพิ่ม EXP ของเผ่าพันธุ์มังกรเนี่ย มังกรสปีชีส์เนี่ยนะครับ เพิ่มได้ ซึ่งไอเหรียญเนี้ยจะได้จากการต่อสู้กับ Digimon นะครับ แล้วพอไอเทมมันจะ drop ตาม พื้นหลังจากการต่อสู้อะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูสัก ตัวไม่แน่ใจ คือมันแล้วแต่ rate drop ด้วยนะครับ บางทีก็ drop ได้ บางทีก็ drop ไม่ได้ อันนี้เราก็กำหนดไม่ได้เท่าไหร่ ซึ่งเดี๋ยววิธีฟาร์มเจ้าเหรียญเนี้ย เดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไปให้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ไม่ drop เลย เอาเป็นว่า ถ้าอยากรู้วิธีได้เหรียญนี้มาแบบง่ายๆ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแยกอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมันจะคลิปนี้มันจะยาวเกิน ทีนี้ถ้าผมอยากผมกลับไปไหนละ ผมอยากให้มันกลายเป็น โกวีดรามอนหรือเรดวีดรามอนเนี่ย ผมต้องการ 300 XP ใช่ไหมครับ 300 XP ผมก็ต้อง เดี๋ยวนะ 300 XP ของ Holy โอเค ผมก็ต้องใช้ Holy Holy คืออันนี้นะครับ นี่ครับ เพิ่ม Holy Special นะครับ ประมาณ 3 อันนะครับ อันนึงจะขึ้นประมาณ 100 นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดสำหรับเลเวลต้นๆ นี่เห็นไหมครับ แค่นี้ก็จะเปลี่ยนร่างแล้วนะครับ เป็นไปตามที่เราการหลังจากเปลี่ยนร่างนะครับ ค่าที่จะ reset ก็คือค่าชนะกับค่าแพ้นะครับ แล้วก็ status ในส่วนของ Special EXP นะครับ ตอนนี้มันกลายเป็น Go v Dramon แล้วนะครับ ถ้าเราอยากให้มันกลายร่างต่อเราก็ไปดูว่ามันจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรได้บ้างนะครับ มันกลายเป็นซิลฟิมอนได้นะครับ แต่ว่ามันต้อง progress ซึ่งการ progress เดี๋ยว วิธีเนี่ยผมจะไปอธิบายแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ เพื่อความเข้าใจแต่หลักๆก็วิธีการเปลี่ยนร่างก็ตามนี้นะครับ คือดูเว็บนะครับทำ status ให้ถึงตามที่ต้องการ แล้วมันก็จะเปลี่ยนร่างเลยนะครับ เป็นวิธีการที่ง่ายมากนะครับ ถ้าเทียบกับ Digimon ภาคอื่นๆที่เคยเล่นมาเนี่ยผมถือว่าตัวเกมตัวเนี้ยออกแบบมาได้การเปลี่ยนร่างได้ง่ายมากนะง่ายสุดๆแล้วนะครับ แทบไม่มีที่ยากจริงๆจะมีอยู่ไม่กี่ตัวเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ